ณแผ่นดินอีสานบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี มีเด็กชายคนหนึ่งเติบโตท่ามกลางผืนแผ่นดินแห้งแล้ง แต่หัวใจเปี่ยมด้วยความฝัน วันนี้เขาคือหนึ่งในขุนพลสำคัญของชาติ พลโทบุญสินพาดกลาง
เด็กชายวัย10 ขวบ ใส่เสื้อเชิ้ตสีจาง ยืนกลางทุ่งนาแห้งแล้ง แสงแดดยามเย็นสาดกระทบใบหน้า ท่ามกลางบ้านไม้และหมู่บ้านชนบทอีสาน สะท้อนความเรียบง่ายแต่มุ่งมั่น
จากโรงเรียนชุมชนที่อบอุ่น สู่เส้นทางลูกผู้ชาย พลโทบุญสินสอบเข้าเตรียมทหารรุ่น 26 และจบจากจปรรุ่น 37 เส้นทางที่ไม่ง่าย แต่เขายืนหยัดทุกก้าวด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี
ผ่านสนามฝึกพร้อมเพื่อนร่วมรุ่น มุ่งมั่นและสง่างาม สะท้อนความมีระเบียบวินัยและความหวัง
จากนายทหารชั้นผู้น้อย เขาไต่เต้าจนเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบ3ค่ายสุรนารี ที่นี่เขาคือผู้นำใจถึงที่ลูกน้องรักและเกรงใจ
เหล่าทหารเรียงแถวตรงเผชิญหน้า สื่อถึงความเข้มแข็งและภาวะผู้นำ
เมื่อไฟแห่งความตึงเครียดลุกโชนที่ชายแดน พลโทบุญสินไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เขายืนอยู่หน้าแนวปะทะ ในฐานะแม่ทัพภาคที่2ผู้หยัดยืนเพื่อแผ่นดินไทย
แม่ทัพยืนอยู่หน้ากองกำลังทหารพร้อมอาวุธ บรรยากาศชายแดน ป่าดงแนวเขา มีธงชาติไทยโบกสะบัด สีหน้าเคร่งเครียดแต่มั่นคง
นอกจากสนามรบ ท่านยังศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ท่านได้มอบพระหลวงปู่ทวด และสร้างพระถวายวัดกว่า 20 องค์ ก่อนเกษียณราชการในปี 2568
ด้วยรูปลักษณ์ท่านได้รับฉายาว่าแม่ทัพมนแคน แต่สิ่งที่เหนือกว่ารูปคือหัวใจของแม่ทัพที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม เสียสละและไม่เคยทอดทิ้งลูกน้องแม้ยามวิกฤต
พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่จากดินแดนบ้านดุง เขาไม่เพียงรักษาชายแดน หากแต่รักษาใจของประชาชนไทยทั้งแผ่นดิน
ผ่านสนามรบท่านยังศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ท่านได้มอบพระหลวงปู่ทวดและสร้างพระถวายวัดกว่า 20 องค์ ก่อนเกษียณราชการในปี 2568
ด้วยรูปลักษณ์ท่านได้รับฉายาว่าแม่ทัพมนแคน แต่สิ่งที่เหนือกว่ารูปคือหัวใจของแม่ทัพที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม เสียสละ และไม่เคยทอดทิ้งลูกน้องแม้ยามวิกฤต
พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่จากดินแดนบ้านดุง เขาไม่เพียงรักษาชายแดน หากแต่รักษาใจของประชาชนไทยทั้งแผ่นดิน
แผ่นดินไทยเป็นเอกราชหนึ่งเดียวตลอดมา ทหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ไม่ว่าจะทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจตระเวนชายแดน ล้วนแต่ระดับฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ กรรมกรพเนจรขอเป็นกำลังใจให้ท่านและเพื่อนทหาร ได้รับความปลอดภัยและชัยชนะในทุกๆด้าน
ถ้าท่านชอบคลิปนี้เพียงแต่ยิ้มให้และกดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจมากแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ